สวัสดีคร
สวัสดีจั้า
บ พี่น้องสุผู้สุคน
แม่สิมา
แม่ สิมาคั้นส้มผักเสี้ยนให้เบิ่ง ส้มผักเสี้ยน
น้องผู้จัดการอยู่ร้านเพิ่นเก็บมาให้
ผู้จัดการอยู่ร้านเพิ่นเก็บมาให้ครับ
เออ
บ่คิดว่าอยู่กรุงเทพอยู่กรุงไทยก็สิมีผักเสี้ยน นี่คือดอก
นี่อ่อนๆเนาะอ่อนอัวรัวเลยเพิ่นเก็บเอาแต่ยอดมันมา
นี่ สิมาเฮ็ดส้มผักเสี้ยนครับเนี่ยผักเสี้ยนนะ เนี่ยพี่น้อง
ตากแดดแล้วมันล่ะพี่น้อง
ตากแดดมาแล้ว
มันเหี่ยวแล้วอันก็เลยเอามาล้างน้ำอีกทีนึง
ให้มันเหี่ยว จ้ะ มีอหย่างเนี่ยเฮ้ย
ก็สิมีข้าวเหนียวเกลืออันนี้ข้าวเหนียวน้ำตาลนิดนึง ข้าวเหนียวเกลือ
ข้าวเหนียวเกลือแล้วก็
น้ำตาลนิดนึง
ใส่น้ำตาลพร้อมบ่เฮ้ย
ใส่เฮามันบ่อ้วนมาใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลแทน
อ๋อ ครับผมครับ
ใส่น้ำตาลนิดหน่อยตัด
ผู้ใดใส่ผงชูรสก็ได้
จ้ะอันนี้
จ้ะ
น้ำซาวข้าว
น้ำซาว น้ำมาเข่า
เออ
ที่เอิ้นง่ายๆก็น้ำมาเข่าหรือน้ำ
น้ำ ภาษาไทยก็ว่าน้ำซาวข้าว
ภาษาไทยเอิ้นน้ำเซาเข่า
เออ
แม่นบ่
จ้ะ
จ้ะ
ก็ดึงเอาแต่อ่อนๆอันไหนมันแก่เราก็เอาออก
จ้ะ แต่ว่าส้มผักเสี้ยนนี่มันต้องมี
ฮะ กลาง
ก้างเด้เฮ้ย
เออแต่ก็มีกลางแม่น
แม่นบ่ แม่ก็เอาเกลือลงไปเลยพี่น้อง วิธีคั้นส้มผักนะ
ฮะ
พวกคั้นส้มผักเป็นนะมันอยู่ที่คนคั้นพร้อมเด้เฮ้ยเนาะ
มือคน
จ้ะ บ่แม่นว่าลางคนก็คั้นบ่เป็นคืออย่างผมนี่สิให้ผมคั้นผมคั้นบ่เป็นครับพี่น้อง ถอดแหวนออกก่อน คั้นใส่เกลือประมาณจัก
สองห่ออันนี้ต้องล้างออกอีกอยู่
2 ห่อ อ๋ออันนี้แม่คือคั้น
ใส่ให้มันงอบใส่ให้มันขันเลย
แล้วแม่ก็สิไปล้างน้ำอีกบ่ครับ
แม่น ล้างน้ำ
จ้ะ อุ้ยฟ้าเหลี่ยม
อุ้ย ฟ้าเหลืองตกใจว่า เป็นยังไง
บ่ตกจักเที่ยฝนเนี่ยมันอย่าเหลี่ยมซื่อ ที่โรงพยาบาลว่าสิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
เนาะไปไสก็บ่ได้โอ้
ไปไสก็บ่ได้น้ำพา
ว่า สิพาวันไปเก็บปูให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ได้ไป
พาแม่ขี่รถไปซื้อเนื้อ ไปซื้อปลาเนาะอ้วนเนาะ
ไปซื้อเนื้อแล้วก็ไปเห็นปลา
อุ้ยน้ำไหลบักอย่างแรงเป็นตาย้านฟ้าเหลี่ยม
น้ำท่วมเบิดพี่น้อง
ฟ้าเหลี่ยมพร้อมก็เลยบ่กล้าถ่าย
เนาะ
ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็น ใส่เกลือประมาณ3ช้อนก็ได้บ่เฮ้ย
ใส่ตัวใดก็ได้แต่ว่าเราล้างออกอีกเทื่อนึง
อันนี้เดี๋ยวแม่ก็สิล้าง
เราใส่คั้นให้มันอ่อนนะ
ครับ คั้นให้มันอ่อน
ส้มผักอันนี้ถ้าคั้นบ่ได้มันก็สิแข็ง
จ้ะ
เห็นบ่เต็มหัวเข่านี่เหลือส่ำนี้แล้วก็สิเหลือน้อยกว่านี้
แล้วก็ไปล้างน้ำออกกันบ่แม่
จ้ะ
แล้วใส่เกลือใหม่อีกบ่
ใส่
อ๋อ อันนี้วิธีการ คั้น แล้วกันนะแม่เนาะผมบ่รู้คือกัน อ๋อคั้นเอาน้ำมันออก
คั้นเอาน้ำออกเอาให้มันผักยุบลงให้มันอ่อน
ให้ผักยุบยง
ใส่เกลือคั้นให้มันอ่อน
จ้ะ เดี๋ยวแม่ก็สินำไปล้าง ส้มผักเสี้ยน นะ แต่ว่าคนไทยอาจสิกินบ่เป็นเด้เฮ้ย
สิกินเป็นอยู่ดอก แล้วแต่
บ่เราบ่เคยเห็นคนไทยกินส้มผักเสี้ยนจักเที่ย
บ่
เออ
แต่เบิ่งก็บ่รู้เดะ เราเป็นคนถาม มันถามเราว่าเป็นต้นจั่งใดนะ
อืม
เราถ่ายรูปไปให้มันเบิ่งว่าเป็นต้นจั่งซี้จั่งซี้เขาเอิ้นผักอันนี้มันก็เก็บมา
เพิ่นก็ บ้านเพิ่น เนาะหลาย
เป็นบ้านสวน
บ้านสวนมีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง แต่ว่าต้นถามหาต้นอิหยังบ้านมันก็มีมันว่ามันก็เก็บมาให้ถ่ายรูปแต่ว่าถ่ายรูปให้เบิ่งนะ เห็นบ่ซั้นผักหมนะ
อืม
ผักหมคนไทยเขาก็บ่รู้เดะผักหมน่ะ เขานึกว่ามันกินบ่ได้แม่นบ่ล่ะ
อืม
ถ่ายรูปไปให้เบิ่งก็เก็บมาให้มันว่าอยู่นำเดินนำหยัง
เหลืออย่างเดียวเหลืออย่างเดียวบ่มี
บ้านสวน หยัง
ผักขมผักขมบ้านเราแหม
โอ้อาจจะมีอยู่เพิ่นบ่รู้ว่าจัก
ที่แกงใส่ปลา เจ้
เพราะว่ามันเป็นบ้านสวนเดะก็
อืม
สะอาดอยู่เดะล่ะที่ถ่ายรูปมาให้เบิ่งมีผักแท้
อืม โอ้ยผักบุ้งผักบุ้งเนาะ
อืม ผักบุ้งเนาะ
จ้ะ
เต็ม เดี๋ยวคั้น คั้นมันก็ดึงออกเลย
อืม
โอเค
โอเคบีบน้ำมันออกมาเฮ้ย
จ้ะ
เออ อัน ส้มผักเสี้ยน อ๋อแม่เดี๋ยว อ๋อแม่ก็เอาไป เดี๋ยว เดี๋ยวยกกล้องขึ้นสูงๆขอโทษขออภัยนำครับอืม ก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้อง มันก็บ่เกินความสามารถเฮาดอก การเฮ็ดกับข้าวผมว่ามันบ่ยากเดะอาหารบ้านเฮา
ส้มผักเสี้ยนเนาะแต่ผู้ใดเฮ็ดแซ่บ
โอ้ยเฮ็ดขายได้เนาะเฮ้ยเนาะ
คั้นร้อนอยู่เออแม่น
บ้านเฮามักกินกับ
ป่นกับหยัง
ป่นกับแจ่ว
กับแกล้มเหล้าขาว
กับแกล้มเหล้าขาวดึงหูออก
เออพ่อใหญ่หน่อยเพิ่นพ่อใหญ่หน่อยนี่เคยกินบ่
สำหรับพ่อบ้าน นี่ อันนี้แม่แช่น้ำก่อน
ล้างสิล้างล่ะเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวแม่ ล้าง แม่ก็คั้นน้ำออกแม่นบ่แม่
จ้าล้างน้ำออก ล้างให้สะอาด
กินแก้มเหล้าขาว แต่ว่าบ้านเฮาเขาใส่ผงชูรสเด้เฮ้ย
เลย ฮะ
ต้องใส่น้ำตาลนะ
ไม่ใส่น้ำตาลใส่ผงชูรสก็ได้เอามาเถอะ แต่
แล้วแต่แล้วแต่
ผงชูรสไม่ค่อยก็ได้ไปกินบ้านๆเฮานี่แหละไปบ่ใส่น้ำตาลหรอกไป
หึ
แต่ผงชูรสไม่ค่อยก็ได้มันจะสินัวไป
เขาบ่เคยใส่น้ำตาลจักเทื่อเลย
เฮาถ้าคั้นส้มคั้นหยังเฮาใส่แต่น้ำตาล
แล้วแต่หวะแล้วแต่สูตรตัว
เอามาโลดบ่เป็นหยังได้คือกัน ใส่เบิด
ไหนชูรสน่ะ
นี่เด้กระปุกเขาโอ้ยดูผีดูผีขอโทษ แม่นบ่
ใช่ปะนั่นไงเออ
ลืมตัวพี่น้อง
เอ้ยเออนั่นแหละ
ลืมบอกพี่น้องบ่ว่าน้ำ
อะ น้ำเข้ามาเขาบอกพี่น้องแล้วว่ามีน้ำเข้ามาพร้อม น้ำเข้ามาก็คือน้ำหมาข้าว เฮ้ยบ่แม่น
น้ำแจกเออก็อันเดียวกันแหละ
น้ำแจ่ข้าวนั่นตั่ว
มันตรงกับพี่น้อง
อันนี้แม่ บีบออกแล้วบีบน้ำเกลือออกแล้วที่แม่ใส่ไป ประมาณ3ห่อน่ะเนาะ
อืม
อันนี้แม่สิมา
ชูรสใส่ชูรสก็ได้
คั้นเพื่อสิ
ซาวซาวอืม
ดองไว้ซาวๆพี่น้อง
ซาวมันเข้ากัน
บ่แม่น20เด้ซาว
<laughs> ซาวซาว
ครับซาวให้มันเข้าเนื้อเข้ารส นะมาเบิ่งวิธีว่าแม่เฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวพ่อมันจักมือเฮ้ย 3
สองแล้วแต่สองมื้อ
โอ้ยถ้าแดดร้อน
เห็นบ่มื้อนั้นตอนนั้นก็สองมื้อก็เป็นแล้ว
ๆแดดมันร้อน ถ้าแดดร้อนๆ2 มื้อครับพี่น้องได้กินอ่ะใส่กระปุกไว้ครับ ใส่กระปุกครับ
ง่ายๆนะ ง่ายสไตล์บ้านเรา
จ้ะ แม่ใส่ชูรสหรือบอกเมื่อกี้
ใส่แล้วจ้ะใส่ไปน้ำเกลือเลย
อ๋ อใส่ไปกับเกลือผมบ่ได้ทันอธิบายเนี่ยเทน้ำเข้ามาลงไปพี่น้อง
น้ำถ่วมเลยจ้ะ
ให้มันท่วม
ประมาณ ซ้ำเนี่ยแล้ว
จ้ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าตอนคั่นนะพี่น้องใส่เกลือ2 ซอง
เออคั่นแล้วก็ล้างออก
หรือ3 ซองก็ได้คั่นดีๆ
ยามนี่ก็ใส่
ให้น้ำมันออกหลายๆเห็นบ่
ใช่ยามนี่ก็
แล้วเราก็มาแช่น้ำเข้ามาอันนี้ก็ทิ้งไว้
2 หรือ 3 วัน
2 ถึง 3 วันถ้าแดดดีๆแน่ก็
ก็แน่
ประมาณ2 วันถ้ามันอากาศมันร้อนไม่ใช่แดดอากาศมันร้อนเนาะมันอบอ้าว ก็ประมาณ2 มื้อ
จ้ะ
ก็ ตำแก้วตำป่นไว้ทาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
กินกับเจียวบองก็ได้เลยพี่น้อง
จ้ากินกับแก้วแม่มะลิกะ
โอเคเลย
โอเคสุดยอด แนว แก้วแม่มะลิมามึงโอ้ย ว่า ท่านใช้กระปุกอยู่
มันก็เคยกับ
จ้าก็ขอขอบคุณครับแม่มะลินะ
เดี๋ยวมือมันเป็นสิกินให้เบิ่ง
จ้าทิมไปประมาณ อ่ะเอาชั่วๆ3 มื้อเนาะเฮ้ยเนาะ มันบ่เสียดอก
เออ 2-3 มื้อแล้วเพราะว่าเขาใส่น้ำเข้ามาก็ประมาณ2
เป็นอาทิตย์บุญ
มื้อ3
จ้า เดี๋ยวจะมาเมืองเนาะพี่น้องเด้อเดี๋ยวแม่สิตำป่นปลาทูหรือยังให้กิน ก็เป็นได้เนาะ
อืม
กะ ขอขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านอันนี้บ่ถึงใจ
อุ๊ย ลื ม
ฮะ
ซาวเขาใ
เอา
ส่ลงไปนั่นเลย ต้องหาลืมใส่เข้ามาลืม
ดิ โอ้ย เหยียบจบรายการแล้ว
เนาะโอ้
ใส่เขาน้ำพี่น้อง
ลืมตัวพี่น้อง
ขอโทษขออภัยไว้น้ำ ซาวเขาใส่น้ำ เอาหยุมใส่นี่
มา
ข้าวเหนียวเด้อบ่แม่นข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว
ที่แรกมันต้องแช่น้ำเข้ามาเลยอ้วน แม่นบ่
บ่เช้าจังสิก็ได้
โอเคโอ้ยก็เลยมาตีกันข้างล่างเนาะ
<laughs> เรียกฟงมาฮอดซานี่เด้
นี่ แถวนี้เขาจะตีกันอยู่ครับ แถวบ้านแม่มะลิ เอาคนเข้าไปข้างล่างเนี่ยดึงขึ้น
โอเค
โอเคครับพี่น้องนี่แหละ
นี่ละใส่ข้าวที่หลังก็ได้
ใส่เขาที่หลังแล้วแต่ ขอให้เฮากรรมวิธีเฮามัน
ครบเนาะ
ครบ เมื่อกี้แม่ลืมไป <laughs> ว่าแม่มีข้าวอยู่
เออที่แรกว่าสิใส่แต่น้ำเข้ามาบัดนี้เป็นน้ำข้าวเหนียว
จ้ะ ขอขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิฝากกด Subscribe ให้แม่นำนะครับ น้ำพริกก็ยังมีอยู่นะครับเด้อ ผู้ใดสั่งเข้ามา ก็สั่งมาได้นะครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง